เรื่องราวของหญิงสาวที่มีชื่อว่า Tortun เริ่มรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้นในคอนโดของเธอ เมื่อมีของบางอย่างเข้ามาอยู่ในคอนโดของเธอ โดยที่เธอนั้นไม่ได้เป็นคนนำเข้ามา และเธอก็ได้พบกับดวงวิญญาณที่มาปรากฏตัวให้เธอเห็น เป็นดวงวิญญาณของคนใกล้ตัว เขาต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับ Tortun
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกและไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกในคำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker Speaker.
วันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่า Tortun เนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมจะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญมาสปอยให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังอย่างเข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการไปรับชมเองแบบละเอียดละเอียด สามารถรับชมผ่านทาง YouTube หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรื่องราว Tortun ได้เปิดมาที่ผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่า Tortun ซึ่งเธอเริ่มสังเกตถึงคอนโดของเธอนั้นว่ามีอะไรแปลกๆ ทั้งมีข้าวของบางอย่างที่เธอไม่ได้เป็นคนนำเอามาไว้เอง มันเข้ามาอยู่ในคอนโดของเธอ รวมถึงในตู้เย็น มันมีพวกผักผลไม้นั้นเต็มตู้เย็นไปหมด ซึ่งขณะนั้นเธอก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ และเรื่องราวก็ตัดไปที่ดวงวิญญาณหญิงสาว เธอโผล่ขึ้นมาจากน้ำ ซึ่งนั่นเป็นนักแสดงสาวที่รับบทผี เธอมีชื่อว่าวี ซึ่งผู้กำกับก็ตะโกนออกมาแล้วก็บอกว่าคัท แล้วบอกว่าห่วยแตกมากๆ แล้วเขาก็เดินออกไป Tortun ที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ เธอจึงบอกให้ทุกคนนั้นพักกองก่อน ขณะนั้นมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าตู ซึ่งเขามาบอกกับ Tortun ว่าให้ Tortun ช่วยเช็ค sound ให้หน่อย sound นั้นมีปัญหา และเขาก็ยื่นหูฟังให้กับ Tortun เธอได้ยินเสียงว่ามันเป็นเสียงเพลง ตู่จึงบอกไปว่ามันเป็นเสียงแทรก ไม่รู้เป็นเสียงอะไร เขาจึงเปิดให้ Tortun ฟังแบบเสียงดังขึ้น ซึ่งนั่นมันเป็นเพลงฝรั่งเพลงหนึ่ง Tortun เธอรู้สึกว่าเพลงนี้ เธอเคยได้ยินเมื่อนานมาแล้ว เป็นเพลงเก่ามากๆ เธอจึงโยนหูฟังคืนให้กับตู แล้วบอกว่าซาวเสีย ซึ่งตูก็หยิบหูฟังขึ้นมาฟัง และเรื่องราวก็ตัดมาตอนที่ Tortun เธอกลับมาที่คอนโด และเธอก็หยิบแผ่นเสียงของเธอขึ้นมา ซึ่งมันเป็นแผ่นเสียงเพลงเดียวกับที่มันเป็นเสียงแทรกเข้ามาในซาวตอนถ่ายทำ ขณะนั้นเองจู่ๆประตูห้องของเธอก็เปิดขึ้น ซึ่ง Tortun เธอก็รู้สึกว่าต้องเป็นผีแน่ๆ เธอจึงตะโกนไปว่าจะเอายังไงก็ให้บอกมาสิ ถ้าจะมาผุบๆโผล่ๆแบบนี้ เดี๋ยวก็แช่งให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิดซะเลย และเธอก็เลยเดินเข้าไปในประตูห้องที่มันเปิดออก เมื่อเธอเดินเข้าไป เธอก็ได้พบกับวิญญาณอาม่าที่เสียชีวิตไปนานแล้ว วันต่อมา Tortun จึงเก็บกระเป๋าออกจากคอนโด เพื่อกลับมาอยู่ที่บ้าน และเธอก็มานอนพักที่กลางบ้าน ซึ่งบรรดาแม่และป้าๆของเธอนั้น ก็มามุงดูแล้วก็ถามว่าเหนื่อยหรือเปล่าไปทำงาน และยังคงร้องไห้อยู่หรือเปล่า Tortun จึงบอกว่าก็มีบ้าง ป้าๆของเธอจึงถามไปว่า ท่อตันมีแฟนหรือยัง ป้าคนหนึ่งก็เชียร์ให้ท่อตันนั้นมีแฟนเป็นฝรั่ง ส่วนอีกคนก็เชียร์ให้มีแฟนเป็นคนจีน เพราะคนจีนนั้นขยันขันแข็ง อาจจะขี้เหนียว อาจจะพูดจากระโชกโฮกฮากไปหน่อย แต่ก็ขยัน แต่แม่ของท่อตันไม่สนับสนุน และบอกว่ามีคนไทยแบบแม่น่ะดีแล้ว เพราะว่าได้รักกัน และก็อยู่กันมาเนิ่นนาน แบบพ่อกับแม่ยังไงล่ะ ซึ่งทอตัน เธอก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่ทั้งสามคนนี้พูด เธอลุกขึ้นมา แล้วก็มองไปทางหลานของเธอที่กำลังยืนเล่นฮูลาฮุกอยู่ หลังจากนั้นท่อตันก็ขึ้นมาบนห้องของอาม่าของเธอ และเธอก็มาหยิบพวกเขาของของอาม่าขึ้นมาดู หลังจากนั้นท่อตัน เธอก็เริ่มสังเกตว่า เธอมักจะพบเห็นอาม่ามาปรากฏตัวให้เธอเห็นอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งทอตัน เธอจะเป็นผู้หญิงห้าวๆ แรงๆ และพูดจากระโชกโฮกฮากแบบผู้ชาย และชอบใช้คำหยาบ เธอมักจะชอบออกไปดื่มคนเดียว ขณะที่เธอนั้นไปดื่มที่ร้านอาหาร เธอก็ดื่มจนเมา แล้วก็ล้มจากโต๊ะที่เธอนั้นนั่งอยู่ ซึ่งขณะนั้นเองตู่ก็มานั่งกินบะหมี่ที่ร้านนี้พอดี เขาจึงเข้ามาช่วยพยุงท่อตันเอาไว้ และเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่ท่อตันนั้นเธอยังเป็นเด็ก อาม่าบอกกับท่อตันไปว่า เธอต้องการกินน้ำ เธอหิวน้ำมากๆ ให้ท่อตันช่วยหยิบน้ำให้เธอหน่อย ซึ่งท่อตันเธอก็ไม่ยอมลุก เพราะเธอนั้นขี้เกียจ อาม่าจึงงอแงและบอกว่าหิวน้ำหิวน้ำ ท่อตันจึงไปกดน้ำร้อนให้กับอาม่า ซึ่งก็ไม่ได้เป่าให้ด้วย เมื่ออาม่าหยิบขึ้นมากิน เธอก็บอกว่าร้อนมากๆเลย มันลวกปากของเธอ ท่อตันเธอตกใจเป็นอย่างมาก แล้วก็บอกอาม่าไปว่าขอโทษนะอาม่า ท่อตันไม่ได้ตั้งใจ อาม่าเธอจะบอกว่าไม่ได้เป็นอะไร ซึ่งแม้ว่าอาม่าจะบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่ท่อตันเธอก็ยังคงไปแอบร้องไห้ เพราะว่าเธอนั้นเสียใจที่เธอไม่ดูแลอาม่าให้ดี และเธอก็หันไปดูอาม่า ซึ่งอาม่าก็ยังคงนั่งดูทีวีที่มันไม่มีอะไรเล่นอยู่ตรงหน้าจอเลย หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตามมาณปัจจุบัน ตู่ได้เอาท่อตันนั้นขึ้นหลัง แล้วก็ถามว่าท่อตันว่าจะให้ไปส่งที่ไหน ท่อตันจึงบอกไปว่าให้ไปส่งที่นวมินทร์ แต่ตู่ก็บอกไปว่าคอนโดของพี่อยู่ที่พระราม4ไม่ใช่หรอ ท่อตันจึงถามไปว่ารู้ได้ยังไงว่าคอนโดของเธอนั้นอยู่ที่พระราม4แต่ตู่นั้นก็ไม่ได้ตอบ เขาจึงโบกรถแท็กซี่ให้ แต่รถแท็กซี่ก็ไม่ยอมจอดรับ ตู่จึงบอกว่างั้นก็เดินไปก็แล้วกัน ท่อตันจึงย้ำกับตู่ไปอีกว่าให้ไปส่งที่นวมินทร์70 แต่ตู่ก็บอกว่าก็คอนโดของพี่อยู่ที่พระราม4ไม่ใช่หรอ ท่อตันจึงโวยวายแล้วก็บอกว่าจะอะไรกับพระราม4นักหนา หลังจากนั้นตู่จึงขอหยุดพักแป๊บหนึ่ง ท่อตันจึงเอาไฟฉายมาส่องที่หน้าแล้วก็ถามตู่ไปว่ากลัวผีหรือเปล่า ซึ่งตู่ก็หันมาแล้วเขาก็สะดุ้ง ซึ่งท่อตันเธอก็หัวเราะอย่างชอบใจ แล้วก็บอกว่านี่กลัวผีด้วยหรอ แค่นี้ก็ขวัญอ่อนไปได้ ตู่จึงบอกไปว่าเวลาที่ท่อตันอยู่ที่กองถ่าย ก็ให้หัวเราะแบบนี้บ้างสิ รู้บ้างหรือเปล่าว่าเด็กฝึกงานน่ะก็กลัวพี่ไปหมดแล้ว ท่อตันจึงบอกไปว่าเธอไม่ใช่คนบ้านะ จะได้มายิ้มแล้วก็หัวเราะอยู่คนเดียว ซึ่งตู่เขาก็จับไปที่แขนของท่อตัน แล้วก็บอกกับท่อตันไปว่าท่อตันนี่ผอมมากๆเลย กินอะไรบ้างหรือเปล่า ของที่อยู่ในตู้เย็นน่ะ หากินบ้างจะได้อ้วนๆ พวกผักผลไม้อะไรพวกนี้นะก็หยิบมันออกมากิน ท่อตันจึงบอกไปว่ามายุ่งวุ่นวายทำไม ไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย ตู่จึงบอกว่าแล้วเป็นไหมล่ะ แต่ท่อตันเธอก็เงียบ และเธอก็ไม่ได้ตอบอะไร และเรื่องราวก็ตัดมาในวันที่ท่อตันเธอกลับมาที่บ้านของเธอ และเธอก็มายืนดูรูปโปสเตอร์ เป็นนักร้องเกาหลี ซึ่งเธอก็นึกย้อนไปในวัยที่เธอนั้นยังคงเรียนอยู่มัธยม ซึ่งท่อตันเธอก็เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเอง และเริ่มอยากริอยากลองอะไรต่างๆ ซึ่งเธอก็มานั่งดูโฆษณาหนุ่มเกาหลีที่เธอนั้นชื่นชอบ อาม่าจึงพยายามถามเธอว่าท่อตันนั้นกินข้าวหรือยัง ท่อตันนั้นเรียนเป็นอย่างไรบ้าง แต่ท่อตันนั้นก็ไม่สนใจ บอกกับอาม่าว่าอย่าเพิ่งถาม เธอกำลังดูทีวีอยู่ อาม่าจึงถามไปว่าไอ้คนในทีวีน่ะ เคยเจอตัวจริงบ้างหรือยัง ท่อตันจึงบอกว่าไม่เคยเจอ อาม่าจึงบอกว่างั้นอาม่าขอให้ท่อตันได้เจอกับเขาจริงๆสักทีนะ และอาม่าเธอก็ลุกเดินจากไป เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันที่กองถ่ายของทอตัน ขณะนั้นเองนักแสดงที่เล่นเป็นบทผี เธอมีชื่อว่าวี ท่อตันได้เล่าเรื่องที่เธอนั้นได้เจอกับอาม่าให้วีได้ฟัง แต่วีก็บอกว่ามันไร้สาระ เธอไม่เชื่อหรอกว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ทอตันจึงถามไปว่าวีไม่เชื่อเรื่องผีหรอ แต่วีก็บอกว่าเธอเชื่อ เพราะตอนที่อากงของเธอนั้นกำลังจะเสีย เธอได้ลงมาตอนกลางดึกและเห็นว่ามีเงาดำๆอยู่ตรงปลายเท้าของอากง ทอตันจึงถามไปว่าแบบนี้เขาเรียกกันว่าทฤษฎีการถอดวิญญาณใช่ไหม ซึ่งวีก็บอกว่าน่าจะใช่ และทอตันเธอก็บอกว่าคล้ายๆการ์ตูนเรื่องหนึ่ง และเธอก็หัวเราะอย่างชอบใจ ซึ่งวีเธอก็บอกว่าช่วงนี้ทำไมท่อตันถึงหัวเราะและก็อารมณ์ดีไปกินอะไรมา ท่อตันจึงบอกว่าเธอก็กินไข่ผัดมะเขือเทศ วีจึงถามไปว่ากินแบบนี้ทุกวันไม่เบื่อหรอ ท่อตันจึงบอกว่าไม่เบื่อหรอก ก็ว่าในตู้เย็นของเธอมีมะเขือเทศเต็มไปหมดเลย สงสัยอาม่าน่ะคงอยากให้เธอนั้นสวย แต่ก็แปลกใจนะว่าถ้าอยากให้เธอนั้นสวยทำไมไม่เอาพวกที่มาร์กหน้ามาให้เธอเลย ขณะนั้นตู่ก็เอาชานมมาให้กับวี แล้วก็ทอตัน ซึ่งวีก็ถามไปว่าทำไมของทอตันนั้นถึงใส่นมด้วย ของเธอนั้นถึงไม่ใส่ ทอตันจึงบอกไปว่าก็เธอสวยกว่าไง ตู่ก็เลยใส่นมมาให้ หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตามมาตอนที่ท่อตัน เธอกลับมาที่คอนโด และเมื่อเธอมาเปิดตู้เย็น เธอก็พบว่าในตู้เย็นของเธอมีที่มาร์กหน้าอยู่ด้วย วันต่อมาท่อตัน เธอไปที่ตลาด และเธอนั้นมีความเชื่อว่า เธอตั้งแต่เกิดมา เธอไม่เคยประสบอุบัติเหตุอะไรเลย เหมือนว่าเธอนั้นจะดวงดี เธอจึงเดินออกไปที่ถนน เพื่ออยากจะลองว่ามันจะเป็นอย่างที่เธอคิดหรือเปล่า แต่เธอนั้นก็ไม่เป็นอะไรเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ทำร้ายเธอได้ ก็คือการที่เธอนั้นดื่มจนเมามาย แล้วก็สลบล้มลงไปในร้านบะหมี่ไข่เหมือนเดิม ซึ่งก็มีตู่ ที่คอยมาช่วยพยุงตัวของทอตัน แต่วันนี้ทอตันนั้นเธอได้สั่งบะหมี่ไข่เพื่อกลับไปที่คอนโด แต่เธอนั้นไม่ได้เอามากินเอง แต่เอามาไหว้อาม่า ตู่ได้พาท่อตันมาส่งที่คอนโด ท่อตันที่กำลังเมาแบบงัวเงียอยู่ จึงบอกกับตู่ให้ไหว้อาม่าด้วย ซึ่งตู่ก็ยกมือพนมไหว้ แล้วก็บอกไปว่าผมไม่ได้มาทำอะไรหลานสาวอาม่านะ แต่ช่วยพากลับบ้านเฉยๆ หลังจากนั้นตู่ก็เอาบะหมี่ไข่ไปวางไว้ตรงรูปของอาม่า และเมื่อทอตันนั้นตื่นขึ้นมา เธอก็ตกใจเป็นอย่างมากที่เห็นตู่อยู่ในห้องของเธอ ที่เขากำลังล้างจานอยู่ ตู่จึงบอกไปว่าจะตกใจอะไร เขาแค่ล้างจานเท่านั้น ทอตันจึงบอกไปว่า เธอไม่ได้ตกใจที่ว่ามีคนมาล้างจาน แต่ตกใจที่ว่ามีเด็กผู้ชายมาอยู่ในห้องของเธอได้ยังไงตอนตีสองแบบนี้ ตู่จึงบอกไปว่าเขาไม่ใช่เด็กแล้วนะ เขาอายุ22แล้ว ถ้าทอตันนะอยากจะช่วยก็เอาผ้ามาช่วยเช็ดจานดีกว่า ผ้าอยู่ในตู้เนี่ย ซึ่งทอตันก็บอกว่าตู่นั้นรู้ได้ยังไง ว่าของของเธอนั้นอยู่ที่ไหนบ้างในห้องนี้ แต่ตู่นั้นก็ไม่ได้ตอบ เรื่องราวตัดมาในวันต่อมา ทอตันได้ให้ตู่ช่วยถือพวกข้าวของไปไหว้ฮวงซุยของอาม่า ซึ่งทอตันก็บอกกับอาม่าไปว่าไม่ต้องเป็นห่วงเธอแล้ว เธอจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด หลังจากนั้นทอตันก็พาตู่มาที่บ้าน ซึ่งเธอนั้นก็มากินข้าวกับพวกแม่ๆแล้วก็ป้าๆ พวกป้าๆจึงบอกว่าไม่ชวนตู่มานั่งกินด้วยล่ะ ทำไมถึงล้างจานแบบนี้ ทอตันจึงบอกไปว่าไม่รู้มันสิ มันชอบล้างจาน และเธอก็เรียกให้ตู่นั้นมากินข้าว แต่ตู่นั้นก็ไม่ได้ตอบอะไร แม่ของเธอจึงถามไปว่าอาม่ามาให้ท่อตันนั้นเห็นในรูปแบบไหนบ้าง ท่อตันจึงเล่าให้ฟังว่าก็เอาพวกข้าวของน่ะมาใส่ในตู้เย็นไว้ สงสัยจะเป็นห่วงกลัวว่าเธอนั้นจะสุขภาพไม่ดี ซึ่งขณะนั้นเอง ตู่เขาก็ฮัมเพลงที่เขานั้นกำลังฟังอยู่ ซึ่งมันเป็นเพลงเดียวกับตอนที่คลื่นแทรกในกองถ่าย เมื่อทอตันได้ยิน เธอจึงนึกในใจว่าเพลงโคตรเก่าเลย แล้วเธอก็นึกถึงอาม่า คิดว่าคลื่นแทรกนั้นเป็นฝีมือของอาม่า และเรื่องราวก็ตัดไปในตอนที่ท่อตันกับตู่ขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้ามากินขนมด้วยกัน และเธอก็บ่นออกมาว่าช่วงนี้ของในตู้เย็นของเธอนั้นไม่มีคนเอามาเติมเลย ไม่รู้อาม่านั้นไปไหน เธอคิดถึงอาม่า และตู่ก็บอกไปว่าสงสัยช่วงนี้อาม่าคงจะไม่ว่างมั้ง สงสัยอาม่าคงไปออกกองอยู่ และทอตันเธอก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าเธอคิดถึงอาม่า และกะหล่ำปีในห้องของเธอนั้นก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย ซึ่งตู่ก็เอามือไปแตะที่ด้านหลังของทอตัน เพื่อปลอบใจเธอไม่ให้เธอร้องไห้ และเรื่องราวก็ย้อนไปในอดีต ในตอนที่ท่อตันนั้นยังคงเป็นเด็ก เธอมาหลบตามผ้าที่ตากอยู่ ไม่ให้อาม่านั้นหาเจอ อาม่าก็พยายามเรียกทอตัน และทอตันก็ไปจ้าเออาม่า ทางอาม่าและท่อตันนั้นเล่นกันอย่างสนุกสนาน และเรื่องราวหนังสั้นเรื่องท่อตันก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมเหมือนมันจะเดาได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับอาม่าเนี่ยวิญญาณของอาม่าเนี่ยอาจจะมีจริงๆ แต่คนที่เอาข้าวของเนี่ยไปไว้ในตู้เย็นของท่อตัน ก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับผมก็น่าจะเป็นตู่นี่แหละ ซึ่งตู่เนี่ยเขาชอบท่อตัน แต่ด้วยความที่ท่อตันเนี่ยเธอเป็นคนแมนๆนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ชอบดื่ม ด้วยความที่เธอเนี่ยมีอาการมึนเมา เธอมักจะจำอะไรไม่ได้จำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคงไม่ได้เลยนะครับ ตู่เนี่ยคงจะมีโอกาสได้เข้ามาในคอนโดของท่อตันในหลายๆ ครั้ง และด้วยความที่เขานั้นชอบท่อตัน และเป็นห่วงท่อตันที่ไม่ค่อยดูแลสุขภาพ เขาเลยเอาพวกข้าวของเนี่ยไปไว้ในห้องของท่อตัน สังเกตง่ายๆนะครับ เขาเนี่ยรู้ว่าในตู้เย็นของท่อตันมีผักผลไม้อะไรบ้าง ให้ท่อตันนั้นกินจะได้อ้วนๆบ้าง และในตอนที่ท่อตันบ่นว่าถ้าอยากให้เธอนั้นสวยทำไมไม่เอาที่มาร์กหน้าน่ะมาให้เธอเลย ซึ่งหลังจากนั้นในตู้เย็นของเธอก็มีที่มาร์กหน้านะครับ ซึ่งคนในกองถ่ายที่อยู่กับท่อตันนั่นก็คือตู่นั่นเอง และในตอนท้ายที่ตู่บอกว่าสงสัยอาม่าน่ะคงไม่ว่างมั้ง สงสัยอาม่าคงไปออกกอง ซึ่งนั่นก็คล้ายๆว่าเขาจะบอกหมายถึงตัวเองเนี่ยไม่ค่อยว่าง ช่วงนี้กำลังติดงานอยู่ มีงานออกกองถ่ายก็เลยไม่ได้เอาของมาเติมให้กับท่อตัน ซึ่งมันกลับกลายเป็นว่าท่อตันน่ะคิดไม่ได้นะครับผมว่าตู่เนี่ยเป็นคนทำแต่คิดว่าอาม่าเนี่ยเป็นคนทำจริงๆ ซึ่งด้วยความที่เธอนั้นผูกพันกับอาม่า เธอก็คงอยากจะให้เป็นอาม่าจริงๆนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวความรักแบบบริสุทธิ์ ระหว่างหนุ่มสาว ระหว่างตู่กับท่อตันที่ไม่ได้มีสถานะ แล้วก็หนังสั้นเนี่ยต้องการจะสื่อเกี่ยวกับความรักของอาม่ากับตัวของท่อตันด้วยนะครับผมก็เป็นเรื่องแบบซึ้งๆนะครับผู้คุณฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงหรอกดูออกในคำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ